กราบสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พบกันกับติ๊กนะคะ กับรายการคุยกับติ๊ก อี พี สาม ค่ะนะคะ คุยกับติ๊ก อี พี สาม นะคะ ตอนนี้นะคะ ติ๊กขอแบบบอกบอกแอบบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าเรื่องอรรถรสเกี่ยวกับในส่วนของการดูและก็การฟังและก็การชมนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของกล้องยูไลท์ที่ติ๊กทำไว้นี่นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ เห็นภาพในส่วนของวิดีโอเนี่ยค่อนข้างเนียนตาสวยทุกอย่างเลยนะคะ คือประมาณว่าเฮ้ยผู้หญิงอะไรเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยขนาดตัวเราเองเรายังหลงเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหารไปเลยค่ะครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการเจอตัวจริงนะคะ การเจอตัวจริงห้ามตกใจ การเจอตัวจริงห้ามตกใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ติ๊กทำในคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อที่เป็นการอรรถรสทางการดูนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาเราเสร็จปุ๊บโอ้โหดูโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลินตา แต่เวลาเจอตัวจริงห้ามวิ่งหนีเด็ดขาดนะคะ สามารถทักได้นะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของวันนี้ขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับการคุยเรื่องนะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหริภุญชัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของโบราณโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้านะคะ โบราณสถานกู่ช้างนะคะ ช้างศึกคู่ทรงบารมี เจ้าแม่จามเทวีนะคะ แห่งเมืองหริภุญชัยค่ะนะคะ หรือช้างกับงาเขียวเมื่อก่อนนะคะที่เป็นตำนานก็คือเมื่อไหร่ที่ท่านหันงาไปทางด้านใดนะคะ จะทำให้ศัตรูนั้นแพ้พ่ายอ่อนแรงลงไปในทันทีนะนี่คือเป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆแล้วก็สืบต่อกันมา ในส่วนของกู่ชะกู่ม้าค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของม้าทรงบารมีของพระโอรสของเจ้าแม่จามเทวีนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะสะอาในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองหริภุญชัย กู่ช้างกู่ม้าโบราณสถานนี้นะคะ เราจะเห็นว่าชาวในจังหวัดลำพูนนะคะ ได้เข้าไปเคารพบูชาเยอะมากนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะความศักดิ์สิทธิ์เรื่องการค้าขายนะคะ ท่านที่จริงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหริภุญชัยช่วยเรื่องการค้าขายเยอะมาก แล้วก็มีคนขอพรหลายสถานที่ แต่ณที่นี้ค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้าไปขอพรเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์การค้าขายจะเยอะมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่านะคะ ในส่วนของเรื่องการค้าขายจะทำให้เราร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็มีอันจะกินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะนิยมไปไหว้กราบสักการะนะคะ เจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าอีกสถานที่หนึ่ง ในเมืองหริภุญชัยท่านใดผ่านไปผ่านมาหรือในส่วนของมาเที่ยวในจังหวัดลำพูนหรือผ่านไปจังหวัดเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาสถานโบราณกู่ช้างกู่ม้าเพื่อมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจของเมืองหริภุญชัยอีกสักที่นะคะ ติ๊กต้องฝาก อี พี สามนะคะ การคุยกับติ๊กไว้ด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ